โลกแห่งสัตว์แสนโรแมนติก แมวเหมียวลองแปลค่ะ ไอ้ตัวน่ารำคาญนั่นทำไมต้องมาขุดถ้ำอยู่ข้างๆเราด้วยนะ
ฮึ ใครขุดตรงไหนก็ขุดตรงนั้น เตียงที่ข้าทำเจ้าคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ไบดี้นี่เก่งสุดๆไปเลยอะเจ๋งมากๆเลย อ่ะ <laughs> หยุดเลียฉันได้แล้ว มันจะกระจี้นะ
นี่ข้าตกเสียสติไปแล้วแน่ๆพอเห็นนางพักอยู่ที่นี่ข้าก็เลยขุดถ้ำข้างๆนาง ทั้งๆที่ข้าเกลียดตัวเมียมาก แล้วทำไมถึงต้องตามมาเป็นเพื่อนบ้านของนางด้วย นี่ พวกเขาออกไปแล้ว คงจะเข้าไปในป่าสินะ จะดูทีสิแบบนี้ได้ไหม
เฮ้ อืม ดีมากๆ เบดี้นายยอดเยี่ยมเหลือเกินนะ
เจ้าชอบก็ดีแล้ว
<laughs>
นี่ กรงเล็บของข้าก็แข็งแกร่งเช่นกัน ก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเสือตัวนั้นเลยนะ ทำไมตัวเมียตัวน้อยถึงไม่มาขอความช่วยเหลือจากข้าล่ะ คราวนี้ไม้ค่อนข้างเยอะ เราต้องทยอยขนกลับกันแล้วล่ะ
นายขนของรอบแรกไปก่อน ฉันจะอยู่เฝ้าไม้ส่วนที่เหลือเอง
ไม่ได้ ในป่าอันตรายเกินไป ข้าทิ้งเจ้าไว้ที่นี่คนเดียวไม่ได้ เจ้าควรกลับไปพร้อมกับข้า
นายใช้ความพยายามอย่างมากในการตัดไม้นี้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้มันถูกขโมยไปได้หรอกนะ
ก็ได้
ฮะ
จะรออยู่บนต้นไม้ ข้าจะรีบไปรีบมา
อืม ถ้างั้นเราฆ่าเวลาด้วยการอ่านหนังสือคู่มือหนังแกะก็แล้วกัน
ตัวเมียตัวน้อยกำลังดูอะไรอยู่นะ ปล่อยนางไว้ที่นี่คนเดียว มันอันตรายเกินไป เจ้าเสือตัวนั้นคิดอะไรอยู่กันแน่ ข้าอดเป็นห่วงไม่ได้เลย นางดูบอบบางมาก อย่าตกต้นไม้ไปเชียวนะ ฮะ
แมงมุมสีม่วงกลายพันธุ์ เอ๊ะ เอ๊ะ